ทานเรื่องห่านกับไข่ทองคำ ชาวบ้านยากจนคนหนึ่งซื้อห่านมาเลี้ยงไว้เพื่อเก็บไข่ไปขายเช้าวันนี้เธอเข้าไปเก็บไข่ห่านตามปกติแต่ก็ต้องตกใจเมื่อไข่ห่านเป็นไข่ทองคำสีเหลืองอร่าม
โชคดีอะไรอย่างนี้ฉันจะมีไข่ห่านทองคำไปขาย โชคดีจริงๆ
หลังจากเก็บไข่ไปขายชาวบ้านก็กลายเป็นคนที่มีฐานะร่ำรวย แต่เธอก็ยังอยากจะร่ำรวยมากกว่าเดิม จึงกล่าวกับตัวเองว่า
ในท้องของเจ้าห่านต้องมีไข่ทองคำอยู่มากมายเป็นแน่
เมื่อคิดได้ดังนั้น เธอจึงใช้มีดผ่าท้องห่าน แต่ก็ต้องผิดหวังเพราะไม่มีไข่ทองคำแม้แต่ฟองเดียว หลังจากวันนั้นเงินทองข้าวของที่เคยมีก็ค่อยๆลดลงเรื่อยๆ และในที่สุดเธอก็กลายเป็นหญิงยากจนดังเดิม นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความโลภทำให้สูญเสียสิ่งที่เคยมี
นิทานเรื่อง หนูบ้านกับหนูเมือง
สวัสดี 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 ฉันเป็นหนูบ้าน อาศัยอยู่ในชนบทอันห่างไกลผู้คน ที่นี่มันช่างน่าเบื่อจริงๆ
สวัสดี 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 ฉันเป็นหนูเมือง อาศัยอยู่ในเมืองใหญ่ ผู้คนก็มากมาย ชีวิตก็แสนจะวุ่นวาย วันหนึ่ง หนูเมืองไปเยี่ยมหนูบ้านที่ชนบท สวัสดีหนูบ้าน เป็นอย่างไรบ้าง สบายดีหรือเปล่า น่าอยู่กว่าในเมืองเยอะเลยล่ะ
สวัสดีจ้ะหนูเมือง ไม่สบายเลยจ้ะ ที่นี่น่าเบื่อมาก มีแต่ท้องไร่ท้องนา ขอฉันไปในเมืองด้วยคนสิ
เมื่อหนูเมืองพาหนูบ้านเข้าไปในเมืองด้วย
โอ้โห ที่นี่มีแต่ของกินเยอะแยะไปหมด
กินเยอะแยะก็จริง แต่ก็อันตราย ต้องคอยระวังพวกแมว สุนัขเกเร และพวกมนุษย์ด้วย
ฉันไม่กลัวหรอกหนูเมือง
ในเย็นวันนั้นเอง หนูบ้านก็ได้พบกับแมวและสุนัขเกเรขึ้นมา หนูบ้านรู้สึกกลัวมาก และรู้สึกคิดถึงท้องทุ่งที่แสนน่าเบื่อขึ้นมาทันที จึงบอกหนูเมืองว่าจะกลับบ้าน
ฉันกลับก่อนนะหนูเมือง ฉันรู้แล้วว่าที่ที่ฉันจากมาเหมาะสำหรับฉัน
ใช่แล้วล่ะ เพราะทุกคนมีที่ที่เหมาะกับตัวเอง โชคดีนะหนูบ้าน เมื่อไปถึงบ้าน หนูบ้านวิ่งไปรอบๆท้องทุ่งไร่ข้าวโพด หนูบ้านรู้สึกมีความสุขที่สุดในชีวิต นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ นิทานเรื่อง หมีกับผึ้ง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่งในฤดูหนาว มีหมีตัวหนึ่งกำลังหิวโซเป็นอย่างมาก
โอ๊ย หิวจังเลย ไม่ได้กินอะไรมาตั้งหลายเดือน มีอะไรให้ข้ากินบ้าง ข้าหิวจังเลย
ด้วยความโชคดี มันบังเอิญเดินไปเจอรังผึ้งขนาดใหญ่
โอ้ โชคดีจริงๆเลย รังผึ้งน่ากินจัง ข้าจะกินน้ำผึ้งให้อร่อยไปเลย
เจ้าหมีไม่รอช้า ตรงไปหักกิ่งไม้ที่มีรังผึ้งอยู่ ทันใดนั้น ฝูงผึ้งจึงแตกรังและพากันรุมเข้าต่อยหมีทันที แต่เหล็กในของพวกผึ้งก็ไม่สามารถทำอันตรายหมีได้ จนในที่สุดมีผึ้งตัวหนึ่งพูดขึ้นว่า
พวกเราต้องต่อยเจ้าหมีที่ใบหน้า
ผึ้งทั้งฝูงบินเข้าไปรุมต่อยหมีที่ใบหน้า เจ้าหมีร้องด้วยความเจ็บปวด และวิ่งหนีเข้าไปในป่าในที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การใช้ปัญญาสามารถชนะผู้ที่แข็งแกร่งกว่าได้
นิทานเรื่องกากับหงส์ ณ ริมทะเลสาบมีกาตัวหนึ่งเกาะอยู่ที่กิ่งไม้ มันเห็นหงส์กำลังแช่น้ำด้วยท่าทางสง่างาม มันจึงพูดกับตัวเองว่า
ถ้าข้าแช่น้ำเหมือนกับหงส์ขนสีดำน่าเกลียดของข้าต้องกลายเป็นสีขาวสวยแบบหงส์แน่ๆ
แล้วมันก็บินลงไปแช่น้ำในทะเลสาบทั้งวันทั้งคืนโดยไม่ยอมบินไปกินอาหาร มันตั้งหน้าตั้งตาเฝ้ารอให้ขนของมันเปลี่ยนสีจากสีดำเป็นสีขาวจนเวลาผ่านมาหลายวันในที่สุดกาก็ตายเพราะอดอาหาร โดยที่ขนของมันก็ยังมีสีดำเหมือนเดิม นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความโง่เขลาทำให้เกิดหายนะกับตนเอง
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ชายป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีแม่วัวและหมาป่าเป็นเพื่อนกัน แต่หมาป่ามีนิสัยเกเร จนวันหนึ่งหมาป่าคิดอยากจะจับแม่วัวกินเป็นอาหาร จึงแกล้งชวนแม่วัวไปเที่ยวในป่า
ไปเที่ยวในป่ากันนะจ๊ะแม่วัว
แม่วัวก็ตอบตกลงทันที ไปสิเจ้าหมาป่าไปวันนี้เลยนะ เมื่อแม่วัวและหมาป่าเดินเข้าไปถึงป่าลึก หมาป่าก็อาศัยจังหวะจับแม่วัวกินเป็นอาหาร นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจใคร